จากความเดิมตอนที่แล้ว ในมหาศึกคนชนสติ๊กแมนใน part ที่ 2 The Keeper นักปั่นจักรยานมือหนึ่งได้เป็นผู้ชนะไปในการต่อสู้ครั้งที่แล้ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
และนี่ก็คือ part ที่ 3 ของมหาศึกคนชนสติ๊กแมนซึ่งในภาพนี้ทุกๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามีคนเนี่ยซ้ำบ้าง แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่ในคนละ phase หรือคนละร่างกันนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดทุกๆคนเนี่ยพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะมาแล้วเราเนี่ยไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าไป let's go มันเริ่มกันที่ผู้เข้าแข่งขันคนแรก The Second Coming ตอนนี้เขานั้นกลับมาเข้าสนามอีกครั้งหนึ่ง แต่รอบนี้โดน nerf ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 หนึ่งในตัวละครที่มีคนชอบน้อยที่สุดใน AVA Hunter หรือชื่อปัจจุบันของเขา Primal ผู้ที่มีทักษะในการล่าสัตว์เป็นเลิศและยังสามารถแปลงร่างได้ด้วย คนต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่3 Sign Man หรือชื่อปัจจุบันของเขา Hazard เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนชอบน้อยที่สุดใน AVA เหมือนกัน ซึ่งความสามารถในการต่อสู้ของ Sign Man หรือ Hazard น่ะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือยากพอสมควร เนื่องจากตัวเขาในเวลาขยับเนี่ยจะผิดมนุษย์มนา และที่สำคัญเลยคือเจ้าหมอนี่ตายในโลกความจริงเยอะมาก คนต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่ 4 วิลล่าบอทหรือที่ผมชอบเรียกว่าแมงมุมพิการสี่ขา โดยหลังจากที่เจ้าแมงมุมพิการสี่ขาที่มันพูดอะไรก็ไม่รู้ในคลิปเนี่ย มันมานั่งดูการแข่งขันตั้งแต่ part 1จนกระทั่งตอนนี้เนี่ย part 3แล้วตัวมันก็ได้มาลงสนามด้วยตัวเองสักที ซึ่งจะเก่งหรือกากทุกคนก็น่าจะรู้กันดี ต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่ 5 วิกตึม ตัวของวิกตึมเนี่ยเคยลงสนามมาแล้วเมื่อ part ที่ 2 แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาแพ้ราบคาบ และในครั้งนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะกลับมาแก้มือใหม่พร้อมกับพลังที่เรียกได้ว่าโกงเกินไปไหม คนต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่ 6 Kickstarter เขาเนี่ยคือหนึ่งใน stick figure ที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ โดยถึงขนาดที่อลันที่สามารถต่อกรกับ The Dark Lord ได้พอสมควรเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย OP จริงๆ พี่คนนี้ ต่อมาผู้เข้าแข่งขันคนที่ 7 The Emerald Stick Figure ลึกลับตัวสีเขียวที่ใส่ผ้าพันคอที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับ Blade of Destruction รูปแบบใหม่ และความอึดถึกทนที่พอๆกับ The Second Coming ผู้เข้าแข่งขันคนต่อมาคนที่ 8 อลัน คนที่เป็นคนริเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา ถึงแม้เขาอาจจะดูบทน้อยและอาจจะดูทำอะไรไม่ค่อยได้บ้าง แต่เอาจริงๆแล้วอลันเนี่ยก็เป็นตัวละครที่โกงมากเลยทีเดียวเนื่องจากเขาเนี่ยจะไม่มีทางเจ็บและไม่สามารถตายถาวรได้ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่อันตรายมากๆเลยในครั้งนี้ โอเคก็สำหรับผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พวกเขากันเลยดีกว่าฮันเตอร์เพื่อนรัก ฉันเนี่ยดีใจจริงๆเลย พวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนชอบน้อยที่สุดใน Animation vs Animator ในที่สุดพวกเราเนี่ยก็จะมีโอกาสโชว์ฝีมือสักที พูดตามตรงนะพวกนายนะอย่ามาทำตัวเป็นเหยื่อหน่อยเลยเพราะถึงแม้พวกนายจะมีคนชอบน้อยก็จริงแต่พวกเราเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้จักเลยแถมยังโผล่มาแค่คลิปเดียวด้วย เอ้ยฝั่งนี้เขากำลังคุยกันอยู่ยุ่งอะไรวะ อ่ะนี่ฟังให้ดีๆนะเว้ย Chosen One ตัวปลอม แล้วก็ The Keeper ตัวปลอมกับไอ้เขียวตัวปลอมด้วย พวกนายน่ะ
ขี้ก๊อปว่ะ
โทษทีว่าแต่นายน่ะก็ก๊อปป้ายห้องน้ำเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฉันน่ะมาก่อน The Keeper ตั้งหลายปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอย่างสุดท้ายเลยก็คือนายมันน่าเกลียดมาก นี่แกว่ายังไงนะ
แน่จริงมึงก็เข้ามาดิ Shut the hell up.
ครับผม โอ้ นี่คือความสามารถของการเป็นหัวหน้างานคนอื่นสิเนาะ แต่ถ้าเราจำได้ล่าสุดนะเราจำได้ว่าบริษัท Victim Organization เนี่ยไม่เหลือเงินจ่ายพวกนายแล้ว ไอ้จน Oh my god กูโดนบีแล้ว โอ้ยไอ้ป้ายห้องน้ำพวกเองก็อย่าไปเชื่อกันสิว่าเฮ้ย ไอ้ควาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วนะคือฉันน่ะคือ Kickstarter เว้ยฉันไม่ใช่ Chosen One ตัวปลอมซะหน่อย ลองมองดูตัวฉันกับ Chosen One ให้ดีๆสิ แค่ส่วนหัวก็ไม่ใช่แล้วนะเว้ย หรือบางทีพวกนายอาจจะคิดว่าฉันน่ะเป็นลูกของ The Chosen One กับ The Dark Lord ก็ได้นะ โมไม่เชื่อคำโมในหลักฐานในหลักฐานโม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 ถ้าไม่เชื่อผมจะฆ่า Chosen One ให้ดูเลย มึงมาเลย ฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่เงี้ย โอ้โห damage รุนแรงมันเป็นไปได้ยังไงกัน แกไม่รอดแน่ Chosen One รอบนี้ ชงเชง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 ฉันอะไม่ยอมหรอก ปัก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 มันจบแล้ว The Dark Lord เดี๋ยวแกต้องเจอตีฉัน แงหมุนตัวด้วยความเร็วเหนือแสงสร้างกระแสไฟฟ้าแรงสูง แกน่ะไม่รอดแน่เฟียว เฮ้ยฉันอะไม่ยอมหรอกเดี๋ยวแกต้องเจอเน่เลย Chosen One นี่คือลูกบอลไฟความเย็นแรงสูง221ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงเตรียมตัวไว้ดีโจมตี ตูมตูมเชียวเฟียวเชียว โอ้ไม่ damage มหาศาลนี่มันอะไรกันเนาะ ไม่ได้ฉันจะตายไม่ได้ได้เวลาเปิด ulti แกไม่รอดแน่คนอีสานเดี๋ยวเจอกู เฮ้ยเชียวชวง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 เฮ้ยเจอเฮ้ยปาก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 ชวงแปกเฮ้ยปากเฮ้ยปึ้งเฮ้ยชวงเฮ้ยแปลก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 เป็นไงล่ะ ulti ฉันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ โอ้โหไฟดับแบบนี้ชัดเจนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยออกไปด้วย ออกไปออกไป เพราะฉะนั้นทีนี้ก็จำใส่สมองของแกไว้นะไอ้ป้ายห้องน้ำว่าฉันไม่ใช่ Chosen One ตัวปลอมเว้ยบนอะไรเจียวเจียวเจียวอยู่ได้เดี๋ยวก็ยิงหัวแตกซะหรอก เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
อย่าไปสนใจมันเลยดีกว่านะ
อย่าไปสนใจเลยดีกว่าเอโยสวัสดีทุกคนผมกลับมาแล้วพร้อมกับไมค์ตัวใหม่เดี๋ยวเรามาเริ่มการสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าจะขนาดนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วก็ได้นะตอนนี้คลิปมัน5 นาทีแล้วเนี่ยคนดูก็ยังไม่ได้ดูอะไรกันเลยเนี่ย บักควาแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยจะว่าไปอารันหายไปไหนโอ้โหมันรู้แน่ๆเลยว่าเราเนี่ยเป็นมิจฉาชีพซวยแล้ว โอเคผมว่าไปเริ่มเถอะ มาพูดถึงเรื่องแรกฮะ Strength หรือความแข็งแกร่งที่หนึ่งที่ได้เรื่องความแข็งแกร่งไปนะฮะได้แก่ The Emerald Kickstarter และ Hunter วงเล็บในร่างแปลงร่างนะฮะร่างปกติแม่งกากต่อมาอันดับ2ฮะได้แก่อลันและวิลล่าบอทอันดับ3ฮะได้แก่ Second Coming และ Victim โดย The Second Coming เนี่ยได้รับความแข็งแกร่งมาจากการฝึกฝนนะฮะส่วน Victim เนี่ยจะใช้ความเร็วระดับพระกาฬของเขาในการสร้างความเร็วและเสริมแรงหมัดให้มันแรงขึ้นถ้าด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะก็จะมีแค่ Sign Man หรือ Hazard คนเดียวต่อมาอย่างที่2ฮะ Speed หรือความเร็วอันดับ1ฮะ Victim Victim ตอนปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากที่ Animation vs Animator ตอน The Box ออกเนี่ยพี่แกเนี่ยก็เร็วกว่าสีฟ้าเข้าไปแล้ว ต่อมาอันดับ2ฮะ The Emerald และ Kickstarter โดยความเร็วของ 2 คนนี้เนี่ยเราจะใช้ The Dark Lord กับ The Chosen One เป็นเกณฑ์นะฮะ The Emerald สามารถบินตาม The Chosen One กับ The Dark Lord ทันได้ ส่วนตัวของ Kickstarter เนี่ยก็คือ The Dark Lord กับ The Chosen One ที่รวมร่างกัน ซึ่งความเร็วก็อาจจะเท่ากันหรืออาจจะมากกว่า ต่อมาอันดับที่ 3 ฮะอารันอารันเขาเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เร็วมากนะฮะเพราะตัวของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้แค่ในพื้นที่ที่หน้าจอของเขาเนี่ยสามารถส่องเห็นได้ ซึ่งถ้าเกิดมีศัตรูอยู่ในนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็สามารถโจมตีได้ด้วยความรวดเร็วฮะทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับ 4 วิลล่าบอทอันดับ5 Second Coming และ Sign Man และรวมถึง Hunter หรือ Primal ด้วย ต่อมาฮะอย่างที่ 3 Durability หรือความอึดถึกทนนะฮะ อันดับ1ฮะอารันด้วยตัวของอารันเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้มี durability ที่สูงอย่างเดียวนะฮะ แต่ในขณะที่เขาใช้เมาส์เนี่ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยจะไม่เจ็บเลยเวลาเขาเนี่ยโดนโจมตี อันดับ2ฮะ The Emerald และ Primal ด้วยตัวของ The Emerald เนี่ยตัวของเขาเนี่ยสามารถยืนรับพลังของ The Dark Lord ได้อย่างสบายๆ ซึ่งเขาจะมาอยู่นี่ได้ก็ไม่แปลก ส่วน Hunter หรือ Primal เนี่ยตัวของเขาเนี่ยเป็นสายแท้งหลักสำหรับทีม Mercenary ทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่แปลกที่จะอึดกว่าคนทั่วไป ต่อมาอันดับที่3ฮะวิราบอทวิราบอทหรือไอแมงมุมพิการสี่ขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของ The Dark Lord ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวของ The Dark Lord เนี่ยจะต้องโค้ดให้มันมีความทนทานมากอยู่แล้ว ซึ่งทำให้วิราบอทเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ 3 นั่นเอง ส่วนทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับที่ 4 Kickstarter ส่วนอันดับที่ 5 ฮะ Second Coming และ Sign Man หรือ Hazard ส่วนอันดับ 6 ฮะ Victim Victim เนี่ยมันไม่ได้อัพ durability มาเลย หัวข้อต่อมาฮะ Attack Speed หรือความเร็วในการโจมตี อันดับที่ 1 ได้แก่ Victim ฮะหลังจากที่ Victim เนี่ยได้รับ buff ความเร็วคูณ 10 มา ตัวเขาเนี่ยก็ทำทุกอย่างได้เร็วขึ้นคูณ 10 ตามไปด้วย ซึ่งนั่นก็หมายถึง Attack Speed ด้วยนั่นแหละฮะ อันดับที่ 2 ฮะ Vira Bot Vira Bot เนี่ยก็พูดตามตรงว่าไม่ได้โจมตีเร็วอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าว่าในการจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน part 3ครั้งนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแต่ตัวละครที่ใช้ความแรงในการโจมตีมากกว่า ซึ่งก็ทำให้วิลล่าบอทที่สามารถเสกอาวุธต่างๆมาโจมตีได้เนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ 2 นั่นเอง อันดับที่ 3 ฮะอารันและ Kickstarter อารันเนี่ยตัวเขาสามารถใช้เมาส์ในการวาดอาวุธต่างๆขึ้นมา และสามารถวาดการโจมตีขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งเพียงแค่อารันเนี่ยขยับเมาส์ไปชนศัตรูของเขาก็นับว่าเป็นการโจมตีแล้ว ส่วน Kickstarter นั้นก็สามารถใช้ ulti ของเขาในการจบคอมอารันภายในไม่กี่วินาทีได้ ส่วนทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับ 4 The Emerald อันดับ 5 Sign Man หรือ Hazard และ Second Coming แล้วก็อันดับ 6 Hunter หรือ Primal ต่อมาจากที่ 5 ฮะ Attack Power หรือความแรงในการโจมตี อันดับ 1 ฮะ The Emerald The Emerald เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โกงมากเรื่องการโจมตีแรง เพราะนอกจากเขาเนี่ยจะมี Blade of Destruction ที่แรงมาก ๆ ที่เป็นของ The Dark Lord แล้ว แค่การที่เขาเนี่ยใช้แสงเลเซอร์ใส่ The Dark Lord แค่ทีเดียวเนี่ยก็ทำ The Dark Lord เนี่ยบางตายได้เลย อันดับ 2 ฮะ Kickstarter ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากกับชายคนนี้นะ เจอทีบ้านระเบิดกันเลยทีเดียว อันดับ 3 ฮะวิลล่าบอทวิลล่าบอทหรือไอแมงมุมพิการสีขาวจริงก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีพลังในการโจมตีเวอร์มากเลยนะ โดยสำหรับใครที่โดนเจ้าวิลล่าบอทกัดหรือโดนโจมตีไปเนี่ย ก็ถ้าเกิดไม่โดนล่มเหมือนพวกแก๊ง Power Ranger เนี่ย ก็เรียกได้ว่าจะมีความรู้สึกปวดแสบปวดร้อนจนไม่สามารถสู้ต่อได้ เรียกได้ว่าถ้าเกิดต่อสู้กับวิลล่าบอทเนี่ยก็จะเป็นเช่ต้องหลบหลีก skill ดีพอสมควร ไม่งั้นก็อาจจะแพ้ไปได้เลย ส่วนทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับที่4 Hunter หรือ Primal Victim อันดับ 7 Second Coming อันดับ 8 Sign Man ต่อมาหัวข้อที่ 6 ฮะ IQ อันดับ1ฮะ Victim ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไม Victim มันถึงอยู่ในนี้ได้ ก็ถ้าเกิด Victim มันไม่ฉลาดเนี่ยมันจะก่อตั้งบริษัทได้ไงใช่ไหมล่ะ ไม่ไม่ไม่มันคือ The Dark Lord แน่นอน อันดับที่ 2 ฮะ The Second Coming อย่างน้อยมันก็ไม่โง่จนเกินไปแล้วกัน อันดับ 3 ฮะ เสมอหมดก็ไม่รู้จะให้ใครอ่ะมันไม่ค่อยฉลาดกันเท่าไหร่ ก็แปลว่า 1 คะแนนฟรีกันทุกคนก็แล้วกันนะฮะ ต่อมาฮะหมวดหมู่ที่ 7 อันนี้จะเป็นหมวดหมู่พิเศษนะฮะก็คือหมวดหมู่ reaction speed หรือก็คือความเร็วในการตอบสนองนั่นเองฮะ อันดับ1ฮะได้แก่ The Emerald โดยตัวของ The Emerald เนี่ยมี reaction speed ที่ดีมากพอที่จะสามารถหลบหลีกการโจมตีของ The Dark Lord ได้ในทันที อันดับที่2ฮะ Villa Bot อันดับที่ 3 Kickstarter ฮะ ส่วนทางด้านอันดับอื่นๆที่ไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับที่4 Sign Man หรือ Hazard และอลัน อันดับที่ 5 Second Coming และ Primal หรือ Hunter อันดับที่ 6 Victim คือ Victim สาเหตุที่เขาดู reaction เร็วเนี่ยเพราะเขาเนี่ยมี speed คูณ 10 แต่ความจริงแล้ว Victim เนี่ยมี reaction ที่ช้าที่สุดในเรื่องละ ต่อมาหัวข้อที่ 8 ฮะ hand to hand combat ปลดอาวุธของทุกๆคนออกนะ แล้วก็มาสู้กันแบบหมัดต่อหมัด อันดับ1ฮะ Second Coming และ Sign Man หรือ Hazard สองคนนี้นะไม่ได้มีอาวุธอะไรพิเศษเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะแยะมากมายทำให้สองคนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบในการต่อสู้หมัดต่อหมัด อันดับที่2ฮะ The Emerald ตัวของเขาเนี่ยก็น่าจะต้องพอสู้เก่งอยู่พอสมควรนะ เนื่องจากเขาเนี่ยก็สามารถรับมือกับ The Dark Lord ได้ แต่ประเด็นคือตัวของ The Emerald เนี่ยมักจะใช้พลังพิเศษของตัวเองมากกว่าการต่อย ซึ่งนั่นก็ทำให้อันดับของเขาเนี่ยมันตกลงมานั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงเก่งอยู่นะ อันดับที่3ฮะ Hunter หรือ Primal ตัวของเขาเนี่ยเป็นนักล่าแล้วก็อยู่ในแก๊ง Mercenary โดยตัวของ Hunter หรือ Primal เนี่ยเน้นใช้อาวุธแล้วก็เน้นใช้หมัดด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยพอจะมี skill ในการใช้งานหมัดอยู่บ้างทางด้านอันดับอื่นๆเนี่ยไม่ได้คะแนนนะฮะ อันดับที่4 Vira Bot Vira Bot นี่ก็เก่งนะฮะ แต่พอไม่มีอาวุธแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็คือกลายเป็นแค่แมงมุมพิการสีขาวอย่างที่ผมพูดไปจริงๆนั่นแหละ อันดับที่5ฮะ Victim Victim พอไม่มีอาวุธไม่มี buff อะไรสักอย่างเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะมี skill การต่อยตีอยู่บ้างแต่ก็ทำอะไรใครไม่ได้เลย อันดับ 7 อันดับสุดท้ายฮะอลัน ถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ทำไมเขาถึงมาอยู่อันดับนี้เหรอ ง่ายๆเลยฮะ ถ้าเกิดอลันไม่มีอาวุธเขาเนี่ยก็จะไม่มีอยู่จริง และสำหรับผลที่ได้นะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ The Emerald ชนะไปด้วยคะแนน 16 คะแนน ซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมารองลงมาจะเป็น Victim กับ Kickstarter นะฮะ เสมอกันรองลงมาจะเป็นอันดับที่ 3 นะฮะ ได้แก่ Villa Bot ได้ 9 คะแนนรองลงมาจะเป็นอันดับที่ 4 นะฮะ ก็คืออลันได้ 8 คะแนน หลังจากนั้นก็จะเป็น Second Coming ได้ 6 คะแนน Primal ได้ 4 แล้วก็ Hazard ได้ 2 นะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าคะแนนใน part นี้เนี่ยก็ดูมีความสมเหตุสมผลอยู่พอสมควรนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับ 2 part ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูใช้ได้นะฮะ แต่ Hazard เรานี่ได้ 2 เอง ก็คือน้อยที่สุดเท่าที่จัดรายการนี้มานั่นเองฮะ ส่วน Victim จากที่ได้ 3 ใน part ที่แล้ว part นี้ก็ได้ 10 นะฮะ ชนะ The Dark Lord ไป แล้วก็เช่นเคยนะฮะ part นี้ก็เหมือนกับ part ที่แล้วก็คือนี่เป็นเพียงแค่ความคิดของผมเท่านั้นนะว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันเก่งกว่ากัน คือยังไงมันก็ไม่ถูก100%แหละฮะว่าตัวไหนมันเก่งกว่าตัวไหนกันแน่ คือผมแค่คาดคะเนจากข้อมูลที่ผมได้มาเฉยๆนะฮะ คือถ้าเกิดไอ้พวกนี้มันสู้กันขึ้นมาจริงๆ The Emerald ก็อาจจะแพ้ Second Coming Primal อาจจะสามารถชนะ Hazard ได้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถึงยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับฟังมาถึงตรงนี้นะฮะ ว้าฉันได้คะแนนน้อยที่สุดที่จะจัดรายการมา พวกกาก ที่นี่มันจะมีคนปกติบ้างไหมวะเนี่ย ช่างเหอะ กลับบ้านดีกว่า ปาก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 โอ้ยเงียบเงียบแกไม่รอดแน่